ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจอยกลับมาพร้อมกับเกม Harvest Moon เนอะก็เพิ่งได้เล่น ที่จริงเกมมันมาแต่เมื่อวานแล้วแหละ จะมาลองเล่นดูไม่เคยเล่นเลยนะ ตอนที่มันมีหลุดเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นไปก็ไม่เคยลองโหลดมาเล่นเลยเพราะว่า อยากเล่นของจริง <laughs> ก็เห็นเขาว่ามันมีสัตว์เลี้ยงใหม่แต่ที่เดินตามนี่ใช่ไหม น่าสนใจมาก คือตอนได้ยินเสียงเพลงตอนแรกอะ <laughs> ใจมันตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากเลย มาเริ่มมา คือปกติแล้วเวลาเล่นเกมอ่ะจะเป็นคนติดเล่นตัวผู้ชายนะไม่ค่อยได้เล่นตัวผู้หญิงเท่าไหร่แต่ว่าแบบ อันนี้ก็อยากลองเล่นตัวผู้หญิงดูอยากเล่นแคลร์อะเพราะว่าตอนเด็กๆอะชอบแคลร์มาก แต่ตัวเล่นใหม่เขาก็น่ารักดี อืม ตัวผู้ชายก็น่ารักอะนั่งสมาธิแป๊บนึงนะ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งอ่ะเล่นแค่นะ <laughs> ป้าบ ครับผมปกติเราจะชอบเล่นชื่อตัวละคร ยิ่งเราเป็นคนเกิดหน้าฝนมันก็น่าจะประมาณฤดูใบไม้ร่วงเนอะ ประมาณนี้ เกิดวันที่9ค่ะ มา normal mode ค่ะไม่เอาหรอกเงินน่ะเนอะ จัดไป ได้รับคอสตูมนะคะ ต้องกดที่กระจกที่บ้านตัวเอง วันหนึ่งมีจดหมายพิเศษนะมาที่กล่องจดหมายของฉันถูกส่งมาจากคนที่แนะนำตัวเองว่าเป็นเทศมนตรีของเมืองเล็กๆเมืองหนึ่ง วินาทีที่อ่านจบ ก็เก็บของแล้วก็มุ่งหน้าไปที่สถานีรถไฟเลยพอไปถึงแล้วก็ซื้อตั๋วไป Mineral Town ที่ปู่น่าจะปู่ของฉัน ทำฟาร์มอยู่นะเคยทำฟาร์มมา คือตอนแรกที่เห็นแบบภาพอะนึกว่ามันจะแบบเหมือนเกมมือถืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เฮ้ยมันสวยนะเว้ย สวัสดีวันนี้วันดีนะเนี่ยแคลชใช่เปล่า แปลเป็นภาษาวัยรุ่นมากเลยนะขอโทษนะ <laughs> ฉันโทมัสนะเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ มาเยี่ยมเยียน เขาเรียกว่าอะไร อ๋อเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นนายกเทศมนตรีของ Mineral Town นี้ นี่เป็น ที่ดินนี่เป็นที่ดินที่ grandfather เนี่ยทิ้งไว้ให้ มีใครก่อสร้างอยู่ ก็ บอกว่าก็สักพักแล้วแหละที่มีคนมาดูแล มันก็ไม่ได้มีใครมาซ่อมแซมอะนะ มันก็ทรุดโทรมนิดนึง จำได้ไหมตอนที่มาที่นี่สมัยเด็กๆอ่ะ ใช้เวลาช่วงฤดูร้อนไปกับคุณปู่ของเธอ กะย้อนวัยนะคะ ตามสเต็ป ขอโทษนะแคลร์ที่ต้อง cancel ไปการพักร้อนของครอบครัวในฤดูร้อนนี้ หาเวลาไม่ได้เลยอ่ะ มีงานที่สำคัญมากต้องทำก่อน แล้วก็พักลาพักไม่ได้ ขอโทษจริงๆนะ แบบว่าคงต้อง ปีนี้คงไม่มีทริปแล้วแหละ มันยุ่งเกิน สัญญาว่าจะ แก้ตัวใหม่นะ ขอโทษจริงๆแคลร์ แต่ว่าช่วยเข้าใจกันด้วยเนอะ เราอาจจะไม่ได้ไปพักร้อนกันในเป็นครอบครัว แต่ว่าเราก็ขอให้คุณปู่เนี่ย พา ลูกไปพักด้วยที่ฟาร์ม ฤดูร้อนนี้ ฟาร์มของคุณปู่เนี่ยเยี่ยมมากเลยนะ มีแต่ธรรมชาติล้อมรอบไปหมด แล้วก็มีที่ให้สำรวจมากมาย พักผ่อนได้ตาม พักผ่อนแล้วก็เล่นได้ตามสบายเลยนะลูก <laughs> เราเก็บของไว้ให้แล้วนะ มีการยัดเยียดนะคะ <laughs> ก็เหลือไปสนุกกันแล้วแหละ ไงแคลร์จำได้ไหม ฉันเป็นปู่ของเธอนะ ถ้าอยากไปรอบๆก็ตามสบายเลย ที่นี่มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำหรอก ก็ขอโทษด้วยที่น่าจะยุ่งๆทั้งวัน เพราะว่างานที่ฟาร์มเนี่ย ก็เลยไม่มีเวลาเล่นกับหนูหรอก แต่ว่าแถวนี้อ่ะ มีเด็กๆรุ่นราวคราวเดียวกับหนูอยู่นะ ก็พวกนั้นคงให้เล่นด้วย แล้วก็ไปแนะนำตัวเองได้เลยจ้ะ นึกถึงสมัยก่อน สมัยเล่นแบบตัวเล็กๆ เป็นเด็กเล็กๆ น่ารัก เล่นอยู่หน้าจอทีวี เธอเป็นใครอ่ะ อ๋อ มีคนบอกว่า ตาแก่ที่ฟาร์มเนี่ย มีคนมาหาสินะ จากในเมือง คงเป็นเธอแน่เลย มาทำอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย ชอบเล่นคนเดียวตลอดเลยเหรอ ฉันก็ชอบเล่นคนเดียวเหมือนกัน ฉันชอบที่นี่มากเลยนะ ก็เลยมาตลอดเลย ทำไมไม่เล่าเรื่องตัวเองให้ฟังหน่อยอะ เรื่องเมืองอะไรอย่างเงี้ย ที่นู่นเป็นไงบ้างหรอ ว่าไงแคลร์ชอบ ชีวิตบ้านนอกไหม <laughs> สนุกหรือเปล่า เวลากลับไปบ้านก็ฝากทักทายพ่อแม่ด้วยนะ แล้วก็บอกให้ท่านรู้ด้วยว่า ฉันดีใจที่เธอมา จะไปแล้วหรอ ฉันคงคิดถึงเธอเนอะ สักวันหนึ่งก็คงจะกลับมาใช่ไหม สัญญานะว่าจะกลับมา ผ่านมาแล้วตั้ง20ปีนะ ก็กลายเป็น สาว กลายเป็นผู้ใหญ่ที่เติบโตมาได้อย่างดิบดีนะคะ คุณปู่คงชอบ คุณปู่เขาชอบฟาร์มนี้มากเลยรู้ไหม เขาก็คงจะมีความสุขแหละที่รู้ว่ามีคนมาสืบทอดต่อ ว่าไงล่ะ อยากจะลองทำฟาร์มดูสักตั้งไหม ถ้าเราตอบโนมันก็จะจบไปเลยนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบใช่ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ฉันขอเป็นคนแรกละกัน ที่มาต้อนรับเธอในฐานะผู้อยู่อาศัยใหม่ของ Mineral Town ทีนี้ เธอก็เป็นเจ้าของคนใหม่ของฟาร์มนี้แล้ว คิดชื่อใหม่ดีไหม หลังจากที่เราติ่งอุจูซนยามาสักพักหนึ่งเราก็จะชอบตั้งชื่อว่าเป็นแบบนี้ตลอดเลย <laughs> ออกมาได้แค่นี้เหรอ อ่ะอย่างนี้แล้วกัน คอสมิก้าเนอะ มา Cosmic Girls นะคะ อย่าลืมไปตามฟังเพลงของอุจูซนยอด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ <laughs> เย็บ การทำฟาร์มเนี่ยไม่ใช่งานที่ง่ายที่สุดในโลกหรอกนะ แต่ก็ลองพยายามดูได้ ฉันมั่นใจว่าเธอจะทำให้คุณปู่ภูมิใจแน่นอน ก็คงจะเดินทางมาเหนื่อยมากแล้วแหละ ไปพัก ที่เหลือก็ไปพักไหม <laughs> ฉันต้องกลับไปทำหน้าที่เป็นเทศมนตรีแล้วแหละ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะ วันพรุ่งนี้ชีวิตฉันในฐานะ farmer จะเริ่มขึ้นแล้ว ฉันขอเดาว่าเธอเพิ่งเคยทำงานที่ฟาร์มครั้งแรก แบบทำงานเกี่ยวกับฟาร์มเนี่ยครั้งแรกใช่ไหม ขอแนะนำหน่อยละกันเนอะ คุยกับคนอื่นได้เนี่ยก็ต้องกด หรือคุยกับคนอื่นหรือว่ายกสิ่งของข้างๆก็ต้องกด confirm button ใช้ไอเทมก็ต้องใส่ก่อน แล้วค่อยกด to button แล้วพอจะซื้อของก็ไปที่ร้านค้า คุยกันตรงเคาน์เตอร์ แล้วก็ ซื้อของได้นะ ถ้าเกิดร้านปิดก็ยังสามารถคุยกับ พ่อค้าได้ แต่ว่าซื้ออะไรไม่ได้หรอก แล้วก็จะมีการควบคุมมากมายเนอะที่ใช้งานได้ อยากให้อธิบายด้วยไหม อ่ะ อธิบายหน่อย อยากรู้อะไรอีกล่ะ เกี่ยวกับ Mineral Town ไหม ก็ไม่มีอะไรมากนะ มันเหมือนเป็นในหนังสือที่บ้านเลยอะถ้าเกิดว่าอ่านแล้วก็ออกเลย ยังไงนี่ก็เป็นฟาร์มของเธอเนอะ อยากทำอะไรก็ตามใจเลย ก็ขอให้โฟกัสที่การทำเงินก่อน เนอะชีวิตจะได้ง่ายขึ้น <laughs> ก็ในป่ามีอะไรให้เก็บแล้วก็ขายได้ เอามาเก็บเป็นเศษเงินเล็กๆน้อยๆแล้วพอทำงานประจำ ทำงานฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยก็ขอแนะนำให้ไปเดินเล่นในเมืองแล้วก็เจอกับพวกชาวบ้านหน่อย ถ้าไปทางด้านขวาจากฟาร์มเนี่ยก็จะเจอเพื่อนบ้าน เขาก็คงให้คำแนะนำได้อย่างดี แล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คือพอกลับมาบ้านแล้วก็อย่าลืมตรวจดูกล่องเครื่องมือด้วยนะ แล้วก็จะเจอของ ขวัญเล็กๆน้อยๆ ก็คือเป็นเหมือนเครื่องตรวจจับก้าวเดินอะ อันเก่าของฉันเอง ก็มีว่าถ้าเป็นเมืองใหญ่ การตรวจดูหน่อยว่าตัวเองเดินไปกี่ก้าวคงจะเป็นเรื่องดีนะ ก็แค่นี้แหละ ก็แค่แวะมาดูว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวแวะมาดูอีกว่าเป็นไงบ้าง โย่แซกเอง ก็เป็นคนคอย ลำเลียงเนื้อขนส่งของแถวๆนี้ ก็ยินดีที่ได้รู้จัก เวลาฟาร์มเนี่ยก็จะมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ เห็นไหม เนี่ยคือกล่อง เขาเรียกว่าอะไรอะ กล่องชิปปิ้งอะ กล่องขายของอะ อย่าลืมแล้วกันนะ อยากขายอะไร อยากขายอะไรหรือเปล่าล่ะ ก็เอาไปใส่ใน กล่องเนี้ยเลย แล้วก็จะมาเก็บทุกวันเวลา5โมง ไม่ว่าจะอะไรจะอยู่ข้างในก็ตาม แล้วก็จะให้เงิน ใส่กระเป๋าโดยทันทีอัตโนมัติ แต่ว่าวันหยุดหรือว่าวันเทศกาลเนี่ยไม่มาเก็บนะ รู้ไหมทำไม เพราะว่าก็อยากได้วันพักผ่อนบ้างเหมือนกันนะดี ให้ตายสิวะ <laughs> ถึงไงก็ตาม นี่ไม่ใช่กล่องเก็บของเดียว กล่องขายของเดียว ในโรงนากับในคอกก็มีเหมือนกัน แล้วก็ขายของที่เก็บ เกี่ยวมาหรือว่าเก็บมาจากป่าได้เหมือนกัน แล้วก็ของอย่างไข่ นมแล้วก็ขนสัตว์เนี่ยก็ใส่ได้เหมือนกัน เข้าใจใช่เปล่า บอกว่าเรื่องนี้สำคัญนะ ฟังให้ดีก็คือการทำงานหนักเนี่ยมันดี แต่ว่าก็อย่าทำจนแบบฝืนตัวเองเกินไปล่ะ ถ้าเกิดว่าหน้าเริ่มม่วงแล้วอ่ะ ก็แปลว่ากำลังจะไม่ไหวแล้วนะ ถ้าเกิดว่าหนักขนาดนั้นก็ไม่ต้องฝืนหรอก ไปพักก็พอแล้ว เข้าใจไหม ไม่มีใครอยากไปพักร้อนที่คลินิกหรอก เขาเป็นห่วงนะคะ <laughs> เข้าใจหรือเปล่า ถ้าเข้าใจก็ดีแล้ว เดี๋ยวจะแวะมาตอน5โมงแล้วกัน ไว้เจอกันนะ ในที่สุดเราก็ได้เป็นอิสระแล้วนะคะ เราขอมาตรวจเช็คอันนี้ก่อน ก็อต ก็ให้มาที่บ้านก๊อตนะคะ เพื่อรีโนเวทบ้านหรือฟาร์ม ก็มีขาย material พวกวัสดุก่อสร้างแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เหมือนกัน แล้วก็ ก็ก๊อตไม่ค่อยถนัดพูดเท่าไหร่นะคะ เขาก็บอก ก็ให้แวะไปแทน เผื่อจะช่วยอะไรได้ อันนี้คือเก็บไงอ่ะ ก็คือคลิกจิ้มมาเลยนะ ถ้าใช้คีย์บอร์ด อ๋อ ก็คือ ภาคนี้จะมีไม้ยืนต้นด้วย เป็นคล้ายๆแบบภาคอื่นๆ ก็มันสวยเนอะ มันสวยมากเลยอะ ตอนแรกนึกว่าแบบมันจะกองแกงแอบกองแกงนิดนึง แต่ว่าเฮ้ยมันสวยว่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะต้องเริ่มในการปลูกผักก่อนเนอะ อันนี้มันเลื่อนยังไงบ้าง คือเวลาภาคเนี้ยเขาบอกว่ามันเดินไวมากเลย สักพักหนึ่งก็จะชินนะ เนี่ย ตอนนี้ก็คือบ่ายเที่ยงแล้ว ไม่ทันทำอะไรเลยแม่ใจเย็น อะไรอ่ะ ก็คือมันได้ของจากอันนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเราก็ขอไปซื้อแบบพวกอุปกรณ์อะไรอย่างงี้ก่อนแล้วกันเนอะ เอาจริงคืออันนี้คือเล่นครั้งแรกเลยนะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดก็ช่วยแจ้งด้วย เพราะว่าแบบไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าเป็นยังไง อุ๊ย แมรี่ เอ้ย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  อ๋อ เป็นคนที่มารับช่วงฟาร์มต่อใช่ไหม โทมัสเล่าให้ฟังแล้วแหละ ฉันชื่อแมรี่นะ ยินดีที่ได้พบ อู่ น่ารักว่ะอัน สวัสดี ไว้ตายแล้ว เราไม่เคยเจอกันมาก่อนใช่ไหม เธอเป็นคนที่เพิ่งย้ายมาที่ฟาร์มนั้นหรือเปล่า พูดถึงฟาร์มนั้นน่ะ ฉันก็เหมือนจะคุ้นๆนึกขึ้นได้ว่าโทมัสอะ พูดอะไรทำนองนั้นอยู่ ฉันชื่อแอนนานะ หวังว่าจะ ได้มีความ สนุกกับชีวิตในเมืองเล็กๆที่แสนอบอุ่นของเรา อันนี้คือ shop ปะ ไม่ อันนี้คือบ้านเอลลี่ นะทุกคน เราขอไปซื้อของก่อนเดี๋ยวร้านปิดเนาะ อันนี้น่าจะเป็น shop นะ มาช้อปปิ้งกัน มันสวยว่ะ อ่ะ เรามาทักทายน้องหน่อย คาเรน คือภาคก่อนๆนะจีบคาเรน <laughs> โอเค ก็บอกว่ามีเพื่อนมาเล่าให้ฟังแล้วว่ามีคนย้ายเข้ามาอยู่บ้านฟาร์มเก่านั้นน่ะ เธอเองใช่ปะ แคลร์เหรอ ฉันคาเรนนะ ยินดีที่ได้พบจ้า ยินดีที่ได้พบจ้า สวัสดีจ้า อุ๊ย บังเอิญจังเลย ฉันมาทำธุระให้แม่วันเนี้ย มา จะดูว่าเจฟมีอะไรขายบ้าง ภาคนี้เราก็คือมาคุยกับเจฟได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้อง เดินไปที่ เราจะเอาอันนี้ไปปลูกก่อน เออมันจนจริงว่ะภาคนี้ จนจริงจนจังไม่มีที่ติ แล้วก็คือได้4อันแล้วก็เอาไปเลยนะ4อันเพราะว่าน่าจะเป็นหนทางรวยของเราในเดือนนี้ ขอไปเจอคุณหมอหน่อย เจอเหตุการณ์ อ้าวขอโทษทีไม่รู้ว่ามีคนไข้มา เธอไม่ได้มาจากเมืองนี้ใช่ไหม อย่างนี้นี่เอง เธอเป็นแคลร์สินะ คนมาดูแลฟาร์มคนใหม่ แล้วก็มีที่จริงมีข่าวลือเนี่ย เกี่ยวกับเธอ กระจายไปทั่วแล้วแหละ ฉันชื่อด็อกเตอร์ ขอโทษนะคนอะไรมันจะชื่อด็อกเตอร์วะ ทำไมมันไม่ใส่ชื่อให้หมอหน่อย อุ้ย ล่วงเลยโกรธ ก็อย่างที่เห็นแหละ ฉันเป็นเหมือนหมอ ถ้าเกิดว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายเนี่ย ก็มาหาฉันได้เลยทันทีนะ คนส่วนใหญ่ในเมืองเนี้ย สุขภาพดีกันทั้งนั้นแหละ เราอาศัยอยู่ในที่ที่ <laughs> ก็เหมือนแบบเขาบอกว่าเหมือนแบบธรรมชาติอะช่วยรักษาแบบพวกภัยไข้เจ็บอาศัยอยู่ในที่นี่ แต่ฉันก็ยังศึกษาเรียนรู้หาความรู้อยู่ทุกวันนะ ยาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แบบไม่มีจุดสิ้นสุดเลยจริงๆ หลายเรื่องก็ยังแบบแก้ไขไม่ได้จนถึงตอนเนี้ย แล้วเธอล่ะแคลร์ ทำงานที่ฟาร์มก็คงยาก ของมันอยู่แล้วอะเนอะ งานฟาร์มเนี่ยเป็นงานที่ ต้องใช้แรงกายเนี่ยมากที่สุดงานหนึ่งเลย ระวังตัวด้วยล่ะ แล้วก็ สำหรับเรื่องยาเนี่ย ก็ ถ้าเกิดว่าจะซื้อยาอารมณ์ประมาณว่าจะซื้อยาก็ไปคุยกับ เอลลี่ได้เลยนะ พยาบาลของฉันเอง เราอยู่ที่นี่ แหละ เราอยู่ที่นี่คอยฟังเกี่ยวกับสุขภาพของพวกคุณอยู่แล้ว เออใช่สิแคลร์ ฉันเพิ่งได้รับยาจากเมืองอื่นมาอยากลองหน่อยไหม มันไม่เหมือนยาที่ขายอยู่ที่นี่ปกติอะ มันฟื้นได้ตั้งทั้ง stamina แล้วก็ fatigue ไปพร้อมกันเลยก็คือไม่เหนื่อยแล้วก็เพิ่มแรงกายไปด้วยเนอะ เขาบอกว่าความผิดพลาดเดียวของมันก็คือเอฟเฟกต์อะ เอฟเฟกต์มันยังอ่อนมาก ก็คือแรงเขาเรียกอะไรผลของยามันยังอ่อนมาก ก็เลยยังไม่เอาออกมาขายในตลาด แต่ว่าฉันพัฒนามันขึ้นมา พัฒนาเขาเรียกว่าประสิทธิภาพของมันขึ้นมาแล้ว โอเค คราวแรกก็จะเป็นประมาณว่ากินยานิดหน่อยก็คงไม่เสียหายหรอก โอ้โห ก็คือให้เขาบอกว่าให้กระดกทีเดียวหมดเลยนะจ๊ะ ไม่อร่อยสินะ อิ่ว มันรสชาติไม่อร่อยเหมือนที่คิดใช่ไหมล่ะ แต่ก็ได้ผลดีใช่ไหม เรายังไม่ทันทำอะไรเลย เรามากินยาหมอต่อ ฉันเชื่อแล้วว่าเธอเห็นค่ายานี้จริงๆ อยากลองกินอีกไหม ล้อเล่น ขอโทษที อดใจเล่นมุกนิดหน่อยไม่ได้ การกินยามากก็มีผลร้ายเหมือนกันนะผลเสีย ขอบคุณสำหรับวันนี้มากแคลร์ ทำให้ฉันคิดอะไรได้เยอะเลย เรามาลองคุยกับน้องเอลลี่กันนะคะ น้องเอลลี่ บอกด็อกเตอร์เนี่ยเขามุ่งมั่นกับงานวิจัยของเขามาก มันก็เรียนรู้อะไรจากเขาได้เยอะเลย โอเค ทางนี้อาจจะเจอ โบสถ์ใช่ไหม ไง เธอเพิ่งย้ายมาที่ฟาร์มนั้นใช่ไหม อ๋อ ชื่อฉันเหรอ ฉันชื่อคลิฟ ยินดีที่ได้รู้จักหล่อมากเลยอะ ภาคนี้หล่อมากเลยอะ <laughs> ก็คือคลิฟเนอะ คลิฟเขาจะชอบมาอยู่ที่โบสถ์ แล้วก็เขาเป็นคนจากเมืองอื่น เหมือนกับเราเนี่ยแหละ แต่ว่าเรามีปู่อยู่ที่นี่มาก่อน เดี๋ยวขอไปเอาม้าก่อนเนอะ เดี๋ยวมันปิด <coughs> อันนี้สมาคมแม่บ้านนะคะ ขวามือ ปิดอะ ปิดแล้วหรอ ปิดบ่ายสามวันจันทร์ ก็คือวันนี้ก็คงมาเอามาไม่ได้เนอะ ไม่เป็นไร วันนี้เราจะต้องปลูกของให้ได้เนอะ มีดอกมงดอกไม้อะไรให้เก็บเหมือนภาคก่อนไหม แถวนี้ มียงมีหญ้าอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนหรือเปล่าหรือเปล่า เอ้ยนี่ไง มุกินะคะ แล้วก็เหมย อะไรนะ เธอย้ายมาที่ฟาร์มนั้นเหรอ เจ๋งเลย ฉันก็อยู่ฟาร์มเหมือนกัน ฉันเหมยยินดีที่ได้รู้จักนะคะ <laughs> น้องน่ารักว่ะ ก็คือสองคนนี้จะอยู่ฟาร์มม้า มีอะไรให้เก็บบ้างอะ เอ้ย กดผิด คือตอนเนี้ยไม่ชิน แล้วก็กดมั่วหมดเลย แล้วก็ อ้าว สวัสดีแคลร์ เทพธิดา ฉันรู้จักชื่อเธอได้ยังไงน่ะหรอ ก็เพราะว่าฉันเป็นฉันไง สิ่งมี เขาเรียกว่าอะไรอะ divine being ก็คือเหมือน พวกเทพอะ พวกเทพเขาก็รู้หมดแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ขอบคุณมากนะที่แบบเอาของมาเส้น <laughs> ที่จริงฉันจะเอาหรือไม่เอาก็ได้แต่ว่าเธออุตส่าห์เอามาเส้นทั้งทีก็ขอบคุณนะไปก่อนละ คือมันกดยังไงหรอ อันนี้ก็น่าจะเป็นถ้ำนะเดี๋ยวเราจะค่อยมาวันอื่นวันนี้เราขออันนี้ก่อน อ๋อ มันมีทางเชื่อมด้วยแม่ มีหน่อไม้นะฮะ อุ๊ย อ๋อนี่คือคนใหม่ใช่ไหมคนใหม่ใช่ไหม บอกว่าเป็นชาวบ้านที่นี่หรอ ฉันว่าฉันไม่เคยได้รู้ชื่อเธอนะอ๋อชื่อแคลร์ใช่ไหมฉันชื่อเจนนิเฟอร์ยินดีที่ได้พบเขาคือใครอะ เขาคือใครอะขอเข้าบ้านได้ปะ เขาน่ารักอะ <laughs> เขาน่ารักอะ แถวนี้มันมีแค่นี้เหรอ สวัสดีเจนนิเฟอร์ น่าจะเป็นพวกเหมือนพเนจรอะไรอย่างงี้ป่ะที่เขาชอบมาตั้งแคมป์แล้วก็แบบที่ฮาร์เว d มูนชอบเอามาแบบเป็นตัวหนึ่งในตัวละครอะไรเงี้ยอันนี้เก็บได้ปะ มีอะไรเก็บได้บ้างคือไม่เคยเล่นเลยเนอะเพราะว่า ไอ้พวกนี้มันเก็บไม่ได้เลยเหรอทำไมอ่ะ หรือมันต้องขุด หรือมันต้องขุด ไม่ได้จริงๆอ่ะ6 โมงแล้วเรายังไม่ทำอะไรเลย6 โมงแล้วเรายังไม่ทำอะไรเลยเรายังไม่ทำอะไรเลย คือขอสำรวจเมืองก่อนเพราะว่า ไม่รู้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะอันนี้ก็น่าจะเป็นยอดภูเขาที่เราเคยมาเล่นสมัยเด็กๆอันนี้เก็บได้ปะเอ้ยอันนี้เก็บได้ ก็คือต้องตั้งขึ้นมาใช่ปะคือมันพอมันมืดแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นแหละ ครับครับ2 ทุ่มแล้วครับ อะไรเก็บได้บ้างวะเนี่ย เออ เออ อันนี้ขายได้ปะ อันนี้ขาย มันเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้อะ อ๋อ แล้วเราสามารถเปิด อ๋อกด I ใช่ไหม โอเค ขออนุญาต เขาบอกว่าเราจะเหนื่อยง่ายขึ้นหลังตอน4 ทุ่มเนอะ กดผิดอีกแล้ว ก็คือไม่ชินคีย์บอร์ดนั่นเอง ป๊าบ ทันไหมน้อ อันนี้ภาคนี้มันปลูกติดกันได้ปะ แอบไปดูรีวิวมาเขาก็แบบ ได้อยู่ ปลูกติดกันได้อยู่ เนอะ มันก็จะช้าหน่อยนะ อย่าเพิ่งรำคาญกัน เพราะว่ายังไม่ชินจ้า ป๊าบ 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 มีเงินซ่อนอยู่ในฟาร์มด้วยนะคะ คุณปู่เขาแอบเอามา ขุดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ คือ ทันปะวะ ยังไม่ลดน้ำเลยอะ แค่นี้ก็แล้วกัน <laughs> เวลามันเดินเร็วจริง ไม่ชิน ไม่ชิน ปุ่มเนี่ยนะ เราเป็นคนที่ขยันมากเลยนะ ทำงานจนถึง ตีสอง แล้วเราก็ ตอนนี้เราก็ค่อนข้างเหนื่อยมาก มาก น่ะ หน้าเรายังไม่ม่วงนะคะ ตามที่แซกบอกไว้ เราต้องหน้าม่วงก่อน คือหน้าเราม่วงแล้วแหละ <laughs> เพราะว่า เรากำลังจะตาย แล้วเราก็ ลุก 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 ลุกอยู่ ลุกอยู่ อาจจะได้สักอึกหนึ่ง อ่ะ โอเค คือตัวไม่ไหวแล้ว กลัวน้องตาย <laughs> ก็ เราจะ call it a night นะคะ เราจะพอแค่นี้วันนี้ คือเมื่อกี้ไม่ได้ขายอะไรเลยนั่นเอง เพราะว่าไปเก็บของป่ามา มันมีอาหารเช้าด้วยอ่ะ มันมีอาหารเช้าให้กินด้วยอ่ะ เจนนิเฟอร์ สาวชวนเข้าบ้านจ้า สาวชวนเข้าบ้านจ้า อยู่ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ โอ้หน้ามุ้งมุ้งน้ำน่ารักกะ มันยังมุ้ง